สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่น่ารักเช่นเคย FC ใหม่ FC เก่าเนาะพี่น้องจ๋าพี่ใจจะพามาสรุป4นอยของวันที่15นะคะกดไปสรุปก็มาฟังคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุ18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องจ๋า โอเคพี่น้องเราก็จะมาสรุปกันเลยนะคะผลเฉพาะกิจนะคะนอยเฉพาะกิจผลที่ออก79881นะคะเพื่อนๆจ๋า98มีไหม98ออกมาที่89นะคะในชุดรวมนะคะเพื่อนๆ89แล้วก็ข้างล่าง81นะคะ81ก็มานะคะเพื่อนจ๋า รอบนี้มา8ก็เข้าเด่นที่1นะคะเข้ารูด1เนาะ ก็ไปจับคู่ที่81ด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า98แล้วก็81นะคะเพื่อนๆในตารางก็มีนะ98 81นะคะ97 81นะคะก็3ตัวในตารางนะคะ ตาราง3ตัวนะคะเพื่อนจ๋ารอบพิเศษค่ะเพื่อนจ๋ารอบพิเศษผลที่ออก09074นะคะ90มีไหม90จะเป็นตัวนี้นะเพื่อนจ๋านี่พี่ใจบอกว่าถ้าเกิดเอา6ก็ต้องเอา9ไปด้วยนะคะก็เข้าวิ่งรูด0ด้วยนะคะเพื่อนจ๋า อยู่ใน90เนาะเลขหาม090ในตารางก็มี90นะคะ เพื่อนแล้วก็74ค่ะเพื่อน74ก็มานะคะก็มาในเด่น ชุดรวมด้วยนะคะแล้วก็เข้า คู่เลยนะคะทั้งตัว เลขตัวแทนเลขพี่น้องมาคู่เลยพี่ใจบอกเห็นไหมจะไม่ทิ้งนะคะรอบนี้ถ้าใครรูด07ก็จะได้2เด้งเลยนะคะได้2เด้งแล้วก็ไปดูที่จับคู่นะคะ ก็เข้านะคะรอบปกติค่ะน้อยปกติผลที่ออก04531นะคะเพื่อนจ๋า4554พี่ใจมี4ตัวนี้เนาะนะคะก็จะไป45นะคะ45มีในตารางนะคะเพื่อนจ๋า045นะคะ3ตัวนะคะ3ตัวตารางนะคะก็เข้าวิ่งรูด5ด้วยนะคะเพื่อนจ๋า สำหรับ31นะคะเพื่อนจ๋า31ก็ ไปอยู่ที่ตารางแล้วกันนะคะเพื่อนนะอยู่ในตารางนะพี่ใจพูดประจำเด้อพี่น้องว่า ตารางพี่ใจจะจับตัวเด่นไปไว้ที่ตารางนะคะใครจะไปจับคู่ในตารางก็ได้หรือมาเปรียบเทียบดูที่เด่นแล้วก็ไปเอาที่ตารางได้เลยนะคะเพื่อนจ๋า สำหรับ VIP ค่ะรอบ VIP ผลออก65739นะคะเพื่อนจ๋า5739น่าจะไปอยู่ที่9339นะคะติดอยู่ในตารางเหมือนกันนะคะเพื่อนจ๋าไปอยู่ที่ตารางเนาะ39นะคะ39แล้วก็57ก็ไปอยู่ที่ตารางนะคะ657 3ตัวด้วย ตาราง3ตัวนะคะอันนี้ไปอยู่ที่ตารางหมดเลยนะคะ ก็ยินดีกับพี่น้อง FC นะเมื่อวาน3 4กระดานก็เข้า นะคะเพื่อนเราไปต่อของวันที่16กันเลยนะคะวันนี้มีหวยไทยด้วยเนาะ หวยไทยก็มีแต่อั้นก็มาเล่นเวียดนามลาวดีกว่านะคะเพื่อนจะ พี่ใจก็จะเขียนประจำเนาะฝั่งนี้เน้นรูดนะคะสำหรับเด่นวิ่งรูดนะ วันนี้พี่ใจไม่วางตารางนะ เพื่อนๆจับเอาเองนะ วันนี้ให้เด่นอยู่ที่3 4 5ค่ะ3กับ8นะคะอย่าลืม4กับ7นะคะเพื่อน เราก็จะวางตัวเด่นตัวเจาะไว้ให้นะคะเพื่อนเพื่อนไม่ชอบที่พี่ใจเจาะให้ก็สามารถหยิบจับเอาได้เลยนะคะเพราะว่ามันเยอะตัวเนาะ จะทิ้งตัวโน้นก็เสียดายตัวนี้พี่ใจก็เลยเอามาเกือบหมดเลย นะคะก็สามารถเลือกจับคู่เอาได้เลยนะคะเพื่อนจ๋า นะ บางคนบอกทำไมไม่เจาะให้เยอะตัวนะคะไอพี่ใจให้เลือกเนาะตัวเด่นพี่ใจมีให้แล้วนะคะเพราะ เด่นแยกรอบนะคะ4หน่อยนะคะสำหรับเฉพาะกิจก็2กับ3นะคะ3กับ8นะคะอย่าทิ้งนะ6กับ9นะคะแล้วก็7เป็น4นะคะ ตามนั้นนะถ้าใครดูคลิปนะคะถ้าใครดูคลิปพี่ใจจะเขียนไว้อย่างนี้ตลอดเพราะว่า เหมือนอย่างที่7 4เขาก็มาด้วยกันเมื่อวานนี้นะคะเพื่อนถ้าไม่เขียนเราก็จะหาจุดมองไม่ หาจุดไปไม่ถูกนะคะสำหรับ ตัวเลขพี่น้องนะคะเลขคู่แฝดเลขพี่น้องนะคะเลขบารมีอะไรของเขานะคะเพื่อนจ๋าก็ เพื่อนๆก็ลองจับดูนะคะในนี้สามารถจะจับคู่ก็ได้หมดนะคะเพื่อนสามารถจะเอาไปจับคู่ได้ไม่ต้องไปแยกว่าอันไหนเป็นไหนเพื่อนๆชอบ ตัวไหนรอบไหนก็สามารถจัดได้เลยแต่พี่ใจก็จะแยกให้เพราะว่าทำเด่นแต่ละรอบให้นะคะเพื่อน บางทีใครไม่รู้จะไปทางไหนก็ดูตัวเด่น แล้วก็จับคู่ไม่ได้ก็ลูดเลยค่ะพี่น้องพี่ใจจะเน้นลูดเนาะพี่ใจก็เป็นคนทำ คำนวณหวยก็จริงนะแต่พี่ใจไม่เคยจับเจาะนะพี่ใจเจาะ เล่นของตัวเองก็คือลูดอย่างเดียวเพราะว่ามันสามารถที่จะได้2เด้ง3เด้ง ถ้ามันโอกาสเข้ามาตัวเด่นนะคะเพื่อนจ๋า ก็สำหรับคลิปนี้พี่ใจก็ฝากไว้กับอีกหนึ่งคลิปนะคะเพื่อนจ๋าก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ พี่ใจทำคลิปต่อๆไปนะคะเพื่อนจ๋ากำลังใจเล็กๆน้อยๆมีโฆษณาก็ดูให้นิดนึงด้วยนะคะเพื่อนจ๋าก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะโชคดีมีโชคมีชัยกับพี่ใจทุกๆวันสวัสดีค่ะ